สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับรีวิวไปเรื่อยนะคะ วันนี้เราก็มีซีรีส์จีนแนวย้อนยุคมาแนะนำเรื่อง Cry Me A River of Stars หรือชื่อภาษาไทยก็คือ สายธารแห่งดวงดาว เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้มีจำนวน 24 ตอนด้วยกัน เป็นเรื่องราวปั่นป่วนของคู่รักคู่กัดระหว่างนายอำเภอสุดหล่อกับเจ้าของเรือสำราญสุดต๊อง ที่มีนิสัยรักคุณธรรม เรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ เริ่มจากอำเภอปี้หวีที่ถูกเรียกว่า สวนบุปผาของราชวงศ์หลีอาฟ่านหรือนางเอกของเรื่อง นางเอกนั้นฐานะทางบ้านไม่ค่อยจะดี เธออยู่กับพ่อสองคน และพ่อของเธอนั้นก็เป็นคนสติไม่สมประกอบ หรือชาวบ้านเรียกว่าเจ้าทึ่ม เธอนั้นมีความสามารถด้านการว่ายน้ำ สามารถกั้นใจในน้ำได้ถึงครึ่งชั่วโมง เธอจึงใช้ความสามารถนี้โดยการหาปลาไปขาย เพื่อนำมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ถึงแม้ว่านางเอกนั้นบางครั้งจะเห็นแก่เงินไปบ้าง แต่ก็มีนิสัยรักคุณธรรม ต่อมาได้มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นทำให้นางเอกนั้นได้พบกับเถาจิ้งหลานหรือพระเอกของเรื่อง พระเอกนั้นเป็นนายอำเภอคนใหม่ ที่ทั้งหน้าตาดีฉลาดเก่งกาจในการต่อสู้ และเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งอำเภอ พระเอกนั้นได้เข้ามาสืบคดีที่อำเภอนี้ ซึ่งคดีนี้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อพระเอกเมื่อ 18 ปีก่อน พ่อพระเอกนั้นโดนชาวเชียงหลีฆ่าตายในระหว่างสู้รบ พระเอกนั้นก็เลยมีปมในใจ และคอยกวาดล้างชาวเชียงหลี และนางเอกก็ดันไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวเชียงหลี พระเอกนั้นก็เลยสงสัยว่านางเอกนั้นมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ จึงได้สั่งให้คนสนิทนั้นติดตามนางเอกอยู่ตลอด ต่อมานางเอกนั้นได้เป็นเจ้าของเรือสำราญชุยหลาย และเรือลำนี้นั้นยิ่งมีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ยิ่งทำให้พระเอกนั้นสงสัยในตัวนางเอกมากยิ่งขึ้น พระเอกก็เลยหาวิธีเข้าใกล้นางเอก หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นกับนางเอก พระเอกนั้นก็คอยช่วยเหลือนางเอกทุกครั้งที่เกิดปัญหา นางเอกนั้นยิ่งซึ้งในบุญคุณพระเอกที่คอยช่วยเหลือ และคอยหาวิธีตอบแทนพระเอก ถึงแม้ว่าวิธีการตอบแทนของเธอนั้นจะแปลกๆไปบ้าง แต่ก็ยิ่งทำให้ทั้งคู่นั้นได้ใกล้ชิดกัน และค่อยๆมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น จนก่อเกิดเป็นความรักแบบไม่รู้ตัว ต่อมาพระเอกนั้นก็ได้รู้ความลับบางอย่างเกี่ยวข้องกับตัวตนที่แท้จริงของนางเอก ว่าจริงๆแล้วนางเอกนั้นเป็นใครกันแน่ และเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกใครได้ เพราะนั่นอาจไม่ปลอดภัยสำหรับนางเอกสำหรับใครนะคะที่ชอบซีรีส์แนวคอมเมดี้แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ เนื้อเรื่องนั้นก็จะมีความน่ารักกวนๆและความต๊องๆของนางเอกที่ไม่เหมือนใคร มาให้ได้ฮากันตลอดทั้งในเรื่อง มาเอาใจช่วยลุ้นกันนะคะว่า ความลับครั้งนี้ของนางเอกนั้นจะถูกเปิดเผยหรือไม่ และพระเอกนั้นจะสามารถปกป้องนางเอกจากอุปสรรคครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า ไปติดตามกันดูต่อไปนะคะ